อ่ะ ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำดาบกับที่ขุดไม่มีวันพังเนาะแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะแจกระบบเงินตัวนี้ไว้นะครับผม โอเค ขั้นแรกผมให้เราผมทับ slash give ครับผม give as p ประมาณบล็อกครับผมประมาณนี้เลยอือฮึก็ enter ไปก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ให้เราครับผมมา เดี๋ยวขออนุญาตทุบตรงนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวอันนี้จะสอน อี พี นี้จะสอนแค่ว่าทำยังไงให้ดาบคนนี้มันไม่พังนะครับผมเอาวางไปเลยผมแล้วก็ใส่ครับผม replace ครับผม replace item entity เนาะ entity add a ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดเลยเนาะซึ่งเราจะตอนนี้เราเราจะเตรียมอัปเกรดให้เนาะเราก็จะใช้ tag เท่ากับ new player แล้วกันนะฮะ new player จากนั้นก็ตามด้วย slot ครับผมมา slot dot hotbar เนาะศูนย์อ่ะ จะบอกว่าอันนี้คือช่องศูนย์นะครับผม อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดเก้าช่องแต่นับได้แปดนะอ่ะก็ไม่ต้องสงสัยกันอือฮึเราต้องการให้อ่าในส่วนของดาบของผมเรามาอยู่ตรงฝั่งซ้ายสุดเนาะแล้วก็ใช้เป็น slot bar ศูนย์ประมาณนี้เลย แล้วก็เราก็จะใช้เป็นดาบไม้เนาะ wooden นะผม sword เนาะ sword ประมาณนี้ repeater active เลยเนาะก็ให้มาเช็คด้วยนะว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอ่าโอเคอันนี้คือถูกต้องมันต้องขึ้นแบบ no target นะอ่าเราก็ใส่ delay สักสิบห้าแล้วกันอือจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาที่จุดเกิดสมมุติว่า ตรงนี้คือจุดเกิดของเราเนาะอือฮึตรงนี้คือจุดเกิดของเรา เราครับก็มาวาง command อีกอันหนึ่งเนาะเราก็มาย้ำพิกัดครับตรงนี้เลยอือฮึแล้วผมก็ tag add a แล้วก็ใส่พิกัดเมื่อกี้เนาะเราก็ใช้ประมาณนี้เลย repeater ไว้ที่ relay ห้าแล้วกัน โอเค เรามาลองดูกันปึ๊บอ๋อลืมลืมใส่แท็กแล้วก็ใส่ add แล้วก็ตามด้วย new player ประมาณนี้เลยอ่ะฮะปึ๊บเราก็จะได้ดาบที่ไม่มีวันพังมาแล้วนี่ เย่ อ่ะถ้าเกิดเราได้มาอย่างนี้แล้วอย่างต่อมาผมเราจะมาทำระบบอัปเกรดกัน เราจะทิ้งลิงก์คำสั่งตรงนี้ไว้เนาะโอเคเราก็วางไปเลยครับหนึ่ง แล้วก็ต่อมาอือฮึ อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่อันเดียวก่อนนะอ่าแล้วก็ ใช้เป็น scoreboard player test add p แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใส่พิกัดตรงนี้ด้วยเนาะมันจะได้กำหนด นั่นเองว่าคนที่อยู่ตรงนี้จะสามารถทำงานได้นะ แล้วก็ใส่พิกัดไปด้วยเนาะ ลบเจ็ดสิบเจ็ด y เท่ากับสี่ z เท่ากับ ลบสาม สามเจ็ดแปดครับ r เท่ากับหนึ่งประมาณนี้เลย แล้วก็จะให้ test เป็น money เนาะ money เราก็จะใช้ราคาเท่าไหร่ดี ใช้ราคาสักห้าสิบแล้วกันนะฮะ แล้วก็กดปิดไป แล้วก็มาปรับเป็น input อย่างนี้เนาะแล้วก็ copy เนาะ copy อืม แล้วก็มาวางครับผมปรับเป็น cyan con ไว้ที่ให้เรียบร้อย เปลี่ยนจาก test เป็น remove เนาะ วิธีนี้จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้เลยจากนั้นก็ ใช้เป็น tag อ่า add p x เท่ากับลบ เราก็ใส่พิกัดเมื่อกี้เลยเนาะ แล้วก็ add ไปด้วย no new ครับผม no new player ก็เราก็ให้เราก๊อปตัวนี้มาก่อนนะเราก็ปรับเป็น cyan con ไว้ที่ให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ให้เรามาวางตรงไหนก็ได้นะหนึ่งที่อือฮึ เดี๋ยววางตรงนี้แล้วกัน เราครับผมก็ จะใช้ครับผม ก็จะใช้เป็นในส่วนของ tag add a ครับผมตามด้วย tag เท่ากับ no no new ครับผม no new player เนาะ แล้วก็จะให้มัน remove new player ครับผมอ่ะฮะ โอเคปรับเป็น repeater active ประมาณนี้เลย ก็เผื่อมัน enchant ด้วยเผื่อ enchant ด้วยนะ อ่าโอเคจากนั้นครับผมให้เรามาต่อที่ตรงนี้เลยเนาะ เมื่อได้ตัว new player แล้วเราก็มาต่อจุดที่ repeat item เรา ก๊อปอันแรกมาผมก๊อปอันแรกมาเนาะ ปรับเป็น cyan active ให้เรียบร้อยแล้วก็ มาเพิ่มเติมครับผมเห็นตัวนี้ไหมแล้วก็เพิ่มว่า no ไปเลยเนาะ โอเคก็ เรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้ โอเคเราก็มาเปลี่ยนไอเทมเลยเนาะเราจะใช้เป็น stone แล้วกัน stone sword ประมาณนี้เลยโอเคมาลองดูกัน เดี๋ยวเรานำปุ่มมาก่อน อ่าโอเคก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีครับ